สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย สูตรแยกนอย วันที่ 6 เดือน 3 ปี 6 ปี 68 นะครับผม สูตรแยกนอยเนาะเมื่อวานนี้เด่นมา 3 ฮานอย นะเด่นมา 3 ฮานอย เจาะเข้าเป็น ปกติเนาะ ฮานอยพิเศษนะฮานอยเฉพาะกิจนะ 738 55เนาะให้5กับ7เนาะออกมา55ฟัน5นะ จะ5อื่นก็ไม่ได้เนาะ55 58ก็ไม่ได้นะเน้น58ออกมา38มี53นะ53 58ออกมา38ฮานอยพิเศษ94375เมื่อวานให้5กับ7นะฟัน7เนาะ นับนะครับผมมาแบบนี้นับนะ ผมให้7กับ5ออกมา75ถือว่าเข้านะ ก็อย่างที่ผมบอกนะอย่าลืมเอาตัวเด่นมาจับคู่กันด้วยนะ ฮานอยปกติ997แล้วก็81เมื่อวานให้7กับ5ฟัน7นะจอ7997เข้าเป็นตัวเน้น เข้าแบบเน้นๆเลย เดี๋ยวเรามาตามกันต่อ ฮานอยแรกครับผมฮานอยเฉพาะกิจเด่นวันนี้ เฉพาะกิจนี้ยังเจาะไม่มาเลยวันนี้ก็5กับ6 5กับ6นะครับก็จะมี52 51 53 62 61 63กัน54 64 59แล้วก็69 ตัวเน้นนะครับก็จะมี52 51 53แล้วก็62ฮานอยแรกนะครับก็จบไปแล้ว <coughs> จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็จะเป็น9กับ0 9กับ0นะครับก็จะมี92 93 94 02 03 04กัน95 05 97นอนแล้วก็07ฟัน9นะครับตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี 92 93 94แล้วก็04หวยฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็น หวยฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้ก็จะเป็น9นะ9กับ8 9กับ8นะครับก็จะมี95 94 96 85 84แล้วก็86กันนะครับ93 83 90นะ แล้วก็80ตัวฟันนะครับเป็นเลข9ตัวเน้นก็จะมี 95 94 96แล้วก็85 95 94 96 85นะครับผม หวยฮานอยปกติก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอย VIP สำหรับ VIP วันนี้เด่นนะครับก็จะเป็น9กับ1 9กับ1นะครับก็จะมี93 92 96 13 12แล้วก็16กันนะครับ95 15 94นะ แล้วก็97